ำถามอะไรจ๊ะมาจากไหน
มาจากสมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาครมีปัญหาอะไรจ๊ะ
ไม่มีปัญหามาถวาย
มารู้รู้จักกันได้ยังไง
ดูใน YouTube เจ้าค่ะ
YouTube เหรออาสาธุ
เห็นใน YouTube เห็นแล้วก็เลยอยากมาร่วมบุญด้วยเจ้าค่ะ
ดูไปกี่เดือนกี่กี่คลิป
จะดูเนาะ
สี่ห้าคลิปแล้วค่ะประมาณสักเดือนกว่า
สี่ห้าคลิปเองอ่าเลยรีบมาไม่มีคำถามอะไรในใจ สาธุ
ถูกเจ้าค่ะ
เออ
มีไหมมีคำถามไหมคุณพี่อ่ะ
เข้ามามาใกล้ๆสิเรื่องมันเป็นยังไง
เอากระเป๋ามาให้หนูด้วย
เรื่องมันเป็นยังไงจ๊ะ
เออแต่ ทำงานอยู่บางทีก็แบบ นึกไม่อยากจะทำอยู่อย่างนั้นนะแบบ
ขี้เกียจ
ใช่มันอยู่ดีๆมันก็
ขี้เกียจเพราะว่ารวยแล้ว หรือไง
ก็ประมาณนั้นด้วยแล้วแบบเหมือนเรากับเหมือนกับรู้สึกว่าพอแล้วอะไรประมาณเนี้ย
แล้วจะไปบวชหรือเปล่าล่ะ
ไม่บวชแล้วก็คือสวดมนต์ไหว้พระอยู่บ้านอะ
แค่ปฏิบัติที่บ้านก็พอแล้ว
ใช่ค่ะก็คือ
แต่ไม่อยากทำงานแล้ว
และที่พวกหนูคือจะเป็นสายบุญนะคะที่พวกหนูทำไว้คือ
สายบุญไปที่ไหนกันมามั่ง
สายที่เลย
ทุกที่ที่มีบุญก็จะไป
ใช่
ใช่
ใช่จ้ะ
ไปไปสร้างหรือไปอะไรหรือไปสวด
ไปไป ไปร่วมบุญไปทำบุญไปไหว้ไป
อ่าก็ดีแล้วไงก็เป็นบุญเป็นกุศลเราก็ไม่เดือดร้อนไม่ใช่เหรอ
ใช่
และคำถามคือ ว่า
มันแบบมันวิบเดียวมันก็เกิดความขี้เกียจมันเป็นบางครั้งนะคะ
เพียงแค่บางครั้ง
ใช่มัน เหมือนกับว่า
อันนี้ไปทำงานส่วนตัวหรือไปไปทำงานเกี่ยว
บริษัทค่ะ
บริษัท
ค่ะ
ขี้เกียจไปอยู่ในระบบเขาแล้ว
ใช่ค่ะประมาณนั้นแบบอยากจะแบบ อยู่แบบ
เป็นอิสระ
ใช่ค่ะ
มีเงินก็ออกมาเลยเดี๋ยวไปอยู่รออะไรทำไมอ่ะ
แล้วถ้าเกิดค้าขายไปด้วย
ไม่ถ้ามีเงินเราก็ออกไปแสวงบุญกินไม่หมดไม่ไม่ต้องเดือดร้อนอะไรเราก็ไป แฟนก็เลี้ยงใช่ไหม
ก็คือต่างคนต่างทำ
เราก็มีของเราพอกินของเราไปไม่ได้เดือดร้อนอะไรนักหนา
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
เงินก็อยู่ที่เรา
อืม
เพราะว่าทำไปตายไปก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีเข้าใจไหม
ใช่
ก็
แต่ว่ามันต้องพอกินก่อนไม่ใช่ งานการไม่ทำแล้วก็ไม่มีจะกินอย่างนี้ก็ <laughs> นึกว่าว่า
ใช่ใช่
อ่าก็อยู่ที่เราแหละเราต้องไปคำนวณเองว่าโอเค จนถึงแปดสิบเราไม่เดือดร้อน
เอาแค่ห้าสิบห้าก็พอแล้ว
จะถึง <laughs> ทำบุญ
ห้าสิบกว่าๆก็พอแล้ว
ทำงานถึงห้าสิบถึงแปดสิบ
เยอะเกิน
ไม่หมายว่าเงินทองที่เรามีไว้อะเราจะต้องดูแลตัวเราไปถึงขนาดไหนแล้วกะว่าอายุเราจะไปจบที่ไหนอ่ะ
อืม
ถ้าเราคาดว่าเราสักแปดสิบตายก็โอเค เราก็จะต้องมีเงินเอาไว้กินไว้ใช้ในยามที่เราแบบว่าไม่ทำมาหากินไง ใช่ไหมแต่พ่อแม่เรามีแล้วไม่ต้องห่วงเราก็อยู่กินของเราไปตาม เป็นคนพวกแบบออกแนวชนบทหน่อยป่ะ เพราะว่าอย่างนี้ไม่ต้องทำอะไรมากเราไปหาผักหาอะไรกินมันก็อยู่รอดแล้วเนี่ยเข้าใจป่ะไม่ฟุ้งเฟ้อ
หนูดูคลิปดูคลิปแล้วรู้สึกเฮ้ย หนูในตอนแรกนะคะหนูรู้สึก
ให้มันถือหน่อยดิ
<chuckles>
มันจะขี้เกียจมันถือไม่ดีอ่ะพูดไป
ก็หนูดูคลิปแล้วหนูรู้สึกแบบปิติปิติ
ปิติเหรอ
ใช่ค่ะปิติใจที่เอ่อ หลวงพ่อช่วยทั้งคนช่วยทั้งดวงวิญญาณที่ที่เขาแบบ
อ่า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 
เทพด้วย
ต้องการหลุดพ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สาธุเออ
ใช่หนูรู้สึกว่าคือดวงวิญญาณเขาน่าสงสาร
แล้วเธอนับถืออะไรกันเนี่ยพวกเนี้ย
ทุกอย่างที่ที่เป็นสิ่งที่ดีใช่ค่ะที่เป็นสิ่งที่ดี
ทุกอย่างที่เป็นศักดิ์สิทธิ์ชอบ แนวไหนพญานาคราชหรือไง
ทั้งพญานาคทั้งเทพหมดเลย
ทุกอย่างอะไรที่ว่าเป็นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยเหลือมนุษย์เราก็อยากจะไปกราบไปไหว้
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะช่วยทั้งมนุษย์ทั้งวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีอะไรวูบวาบมีองค์เอิงอะไรมาแวบวมแวมในชีวิตหรือเปล่า
ของหนู
เคยแบบว่าแสดงอาการแบบเฮ้ยไม่ใช่เราหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีไหม
อ่าของหนูมีค่ะเพิ่งจะมีมาหลังๆ
องค์อะไรจ๊ะ
หนูก็ไม่รู้
มาบ่อยเปล่า
เพิ่งจะสองครั้งเนาะ
มาทุกครั้งเลยเหรอ
สองสองครั้งเจ้าค่ะ
มาสองรอบ
มาสองรอบแต่
มาออกแนวแนวพญานาคหรือพญาอะไร
คือเหมือนหนูพาพี่เขาแบบขอพร
ขอพร
ใช่ค่ะอยู่ดีเสียงหนูก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นคนละคน
ตอนนี้จิตใจมันเต้นเต้นแบบผิดปกติยัง
ยังเจ้าค่ะแต่รู้สึกตัวชาแต่รู้สึกตัวชาเจ้าค่ะ
ยังปกติอยู่ ชาแล้วเหรอ ชาแล้วมาเลยดีกว่าขี้เกียจรอ อ่ะสาธุมาเลยเทวดาจ๋าขออัญเชิญมา สนทนาการมาร่วมสร้างบุญสร้างบารมีพุทธังอัญเชิญธัมมังอัญเชิญสังฆังอัญเชิญอ้าวเทวดามาแล้วท่านใดองค์ใดได้เป่าประกาศได้บอก นามบอกจุดประสงค์ด้วยเถินอ้าวเสด็จมาแล้วมาเลยอ้าว
แบบนี้ยัง
อ้าว อุปกรณ์ อุปกรณ์อุปกรณ์ ไม่มีอ่า เตรียมให้พร้อมมันหน้า อ่า
เตรียมแป๊บนึง
เสด็จมาทำบุญจนมาบุญใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญเพียรมาบารมีได้สะสมมา บุญมา ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสด็จมาด้วยเถิดพุทธังเปิด แล้วธัมมังเปิดหู
ระวังโดนคนด้วย
สังฆังเปิดตาเปิด เปิดจมูกพุทธังเปิดตา เปิดจิตเปิดใจ
จะเทวดาอยาก
แล้ว
ตกคน งานเข้าเลย
ขอเชิญเสด็จมาด้วย อ่า ขอพรอันประเสริฐจงบังเกิดขึ้นแก่ เทพธิดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่มากับร่างนี้ด้วย ขอ บารมีอันเต็มเปี่ยมจงบังเกิดขึ้นด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุเสด็จมาแล้วอ่า
มากราบบารมีหลวงพ่อเจ้าค่ะ
ใช่นะ
มากราบบารมีหลวงพ่อเจ้าข้า
สาธุโมทนาด้วยขอให้มีส่วนแห่งบุญที่เราได้บำเพ็ญมาด้วย
สาธุเจ้าค่ะ
สาธุเจ้าข้า
ขอให้ได้มีฤทธิ์มีเดชสร้าง ประโยชน์ให้กับสัตว์โลกให้กับร่างให้กับ บรรดาเทพเทวดาและสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย
สาธุเจ้าค่ะ
สาธุเจ้าข้า
เป็นเทพจากชั้นไหน มาจาก
มาจากชั้นไหนครับ
เมืองบาดาลหรือมาจากสวรรค์เบื้องบน เกี่ยวข้องกับ ปู่ศรีสุโธบ้างไหม หรือคนละตระกูลกัน
อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
ปู่อนันตนาคราชอ๋อเป็นพญานาคราชใหญ่ผู้ยิ่งใหญ่ ได้เสด็จมาอยู่ในร่างนี้แล้วต้องการให้ร่างนี้ทำอะไรบ้างปู่พญาอนันตนาคราช
ให้สร้างบุญบารมี
ให้สร้างบุญบารมี
ให้ร่างนี้มาสร้างบุญบารมีอ่า ให้ร่างนี้ได้ช่วยเหลือบรรดามนุษย์ด้วยไหม
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
ให้แล้วร่างนี้ได้มี มีสัญลักษณ์อะไรให้ชาวบ้านเข้ามาหาบ้างหรือยังเธอพวกเธอ พอมีข้อมูลหรือเปล่า
ก็คือแบบแนะนำทำบุญอะไรแค่นี้
แค่แนะนำทำบุญ
ใช่ค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าร่วมบุญทำ ร่วมสร้างพญานาคอะ
ช่วยสร้างพญานาคราชตามที่ต่างๆอ๋อแต่ว่า
อนันตนาคราชค่ะ ใช่ค่ะ
ปู่ร่างนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ช่วยเหลือบำบัดยังไม่ได้ พยากรณ์ยังไม่ได้
ยังค่ะ
ยังไม่ได้แสดงตัวแสดงตนเป็นทางการใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทักบ้างบางคนอย่างนู้นอย่างนี้หรือเปล่าหรือยังไม่ทักอะไรเลย
ยังค่ะ
แต่ว่า ปู่อนันตนาคราชก็พร้อมที่จะทักทายปัดเป่าปลด ช่วยเหลือบรรดาผู้ที่ต้องการขอความช่วยเหลือได้ไหม
ได้
ได้อ่า ท่านเธอก็ไปเตรียมสถานที่เป่าประกาศไป ว่า ปู่พญาอนันตนาคราช จะโปรดคนที่ ต้องการความช่วยเหลือตามนี้นะใช่ไหมปู่
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
ใช่แล้วตามนี้อยู่ถึงสมุทรสาครเหรอ
ใช่ค่ะ
ก็ไปช่วยสมุทรสาครพวกนั้นอืม อ่าร่างนี้เขาก็ไม่ได้ทำงานอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าก็สบายเลย ทำได้เต็มที่เลยเขาไม่เดือดร้อนอะไรใช่ไหม
ค่ะ
อ่าไม่เดือดร้อนก็ทำไปเลยสถานที่เคราะห์พร้อม พร้อมบ้างหรือเปล่า
สถานที่ยังค่ะ
ยังไม่ยังแต่ว่าไม่ยากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าอยู่ที่ร่างจะเต็มใจร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวก็ให้ร่างดูว่าปู่เขาอยากจะทำงานแล้ว ร่างก็ จะต้องตอบสนองมิฉะนั้นเดี๋ยวจะเป็นปัญหาอีกเขาให้มาสร้างบารมีแล้วคอยหลบคอยซ่อน คอยอะไรบ่ายเบี่ยงเดี๋ยวเขาก็จะเอากลับไปเมืองบาดาลอีกยุ่งเลย ตามนี้ <laughs> ใช่ไหมปู่
ใช่แล้ว
ใช่แล้วอ่าเพราะฉะนั้นนี่ไปคนหนึ่งแล้วเนี่ยแม่ แม่พิมพ์
พิมพ์
แม่พิมพ์สนมเอก ปู่ศรีสุโธ
กลับไปแล้ว
นั่นแหละกลับไปแล้วไปบำเพ็ญอยู่ ที่เมืองบาดาลแล้วร่างนี้ก็จะได้เข้าใจ ไปบอกกล่าวเดี๋ยวดูวิดีโอคลิปลงอีก อาปู่มีอะไรจะแนะนำอีกไหม
ให้สร้างบุญบารมี
ให้สร้างบุญ
ให้ให้ร่างนี้สร้างบุญบ่อยๆใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
ไหว้พระสวดมนต์อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปฏิบัติธรรมด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าตามนี้แล้วก็ไปสร้าง บุญตามวัดวาอารามต่างๆตามเหมาะตามควร
ใช่
แล้วเกี่ยวข้องอะไรกับสถานที่แห่งนี้ไหมปู่พญาอนันตนาคราช
ให้มากราบบารมี
ให้มากราบสร้างบารมี
ให้มาที่นี่ด้วย
ให้มาที่นี่ครับ
มีว่างว่างก็แวะมาเยี่ยมเยียนกันสร้างบุญบารมีใช่ไหมปู่อนันตนาคราช
ใช่แล้ว
สาธุอ่า ก็ได้ ข้อมูลชัดเจนแล้ว แล้วจะได้บริหารจัดการกันภายภาคหน้าอ่าขอปู่พญาอนันตนาคราชทรงพระเจริญอ้าวสาธุอืม อืมอ่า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 ปู่มาแล้วมาเยี่ยมเยียน ร่างจะได้รู้เนื้อรู้ตัวอ่าไป สาธุสาธุส่วนอาปู่ประทานพรแล้ว เสด็จไปแล้วขอให้บารมีเต็มเปี่ยม ทั้งร่างและทั้งมหาเทพสาธุสาธุสาธุ เรียบร้อย อ่าใครเป็นคน ไปจุดประเด็นมาที่นี่
หนู
เธอ ด้วยเหตุผลอะไรจ๊ะ
ดูคลิปก็คือแบบเหมือนกับว่าหลวงพ่อเหมือนสอนเทศดีอะค่ะ
ขึ้นมาเองหรือไง
ใช่ค่ะ
แล้วเธอก็ดู
เด้งขึ้นมา
ความ
พอดูแล้วก็ส่งไปให้เพื่อน
ใช่ค่ะคือส่งต่อให้กันดู
สามคนนี้ก็ดูกัน
ใช่ค่ะ
ดูได้กี่วัน
ประมาณสักเดือนหนึ่งนะคะ
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งมาแล้ว
ใช่ค่ะ
คือจับ ข้อผิดให้ได้ก่อนแล้วก็
ไม่ใช่จับผิดก็คือคือย้อนดูว่าเออที่หลวงพ่อพูดอ่ะมันมันตรงกับเราไหมอันนู้นกับคนรอบข้าง
อ๋อมันมีอะไรที่แบบว่าตรงกับ
ใช่ค่ะ
พฤติกรรมเราบ้างใช่ไหม
ใช่
เช็คดูแล้วก็อาจจะมีตรงบ้าง
มี
มีตรงบ้างก็เลยมา มาเคลียร์กันหน่อยสิ
<laughs> มากราบบารมีนะ
สาธุปู่นันนาคราชเขาก็มีบางยานเขาก็อยู่ที่นี่เหมือนกันตามนี้
สาธุเจ้าค่ะ
ตามนี้
ท่านคงอยากให้มากราบ
ท่านคงอยากให้มากราบ
บารมี
อ๋อเหรออาสาธุ
อ่า บันดาลให้มาที่นี่
แล้วเธอรู้เปล่าเป็นปู่พญาอนันตนาคราช
อนันตนาคราช
ไม่รู้เจ้าค่ะ
เธอไม่เคยรู้เลยเหรอ
อ๋อ
คือรู้แค่ว่าเป็นธิดาของท่าน
พญานาค อ๋อธิดาของท่าน
เธอเป็นธิดาของท่าน
เป็นธิดา
ใช่ใช่ค่ะแต่
แต่ว่าไม่รู้ว่าปู่มาแบบอยู่ในร่างเธอ
ใช่ใช่ ใช่ใช่เวลาคือแบบพระที่เขาขอพรอะไรอย่างเงี้ยคือแบบจะมีคือเสียงอยู่ดีๆเสียงก็เปลี่ยน
เสียงเปลี่ยนเสียงเขาเปลี่ยนเป็นคนแก่
เป็นเสียงคนแก่ไปเลย
เสียงคนแก่
อ่าเสียงเขาเปลี่ยนไง
ใช่ค่ะตัวก็จะชาไปเลย
ตัวก็เลยชา
เหมือนกับว่าเป็นเสียงพวกผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายมาพูดเหรอ
อย่าแก่ๆใช่ ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
ตัวจะชา
ท่านก็บอกว่าเธอเป็นเป็นหลานท่านเป็นลูกหลานท่าน
ใช่
อ่า ก็ดีละเขาจะได้มาให้เธอรับรู้ใช่ไหม ได้จะได้เขาเรียกอะไรจะได้ไม่ต้องสงสัยต่อไปอ่าแล้วเธอก็ไปช่วยเหลือโปรดมนุษย์เพราะปู่เขาก็ชอบช่วยเหลือมนุษย์อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละ ตามนี้ถามได้ตอบได้แต่ว่าบอกปู่เพิ่มวอลลุ่มหน่อยได้ไหม
<laughs> เสียงเบามากเลยค่อยค่อย
เบาไม่ได้ยินเลย
เออปู่เขาปู่เขา เสียงเขาเบาใช่ไหมเพราะแก่มากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่น่าจะแก่มากคือเหมือนความรู้สึกของหนู
ภาคแบบ แบบ
มันลืมตาไม่ขึ้น
งอมแล้ว ภาพ
ลืมตาไม่ขึ้นลืมตาไม่ขึ้น
ภาพงอมไงแบบว่า เออได้แล้วเออเออ
กว่าจะจับจุดได้
ใช่ป่ะ
ลืมตาไม่ขึ้น
เออนั่นแหละเขาไม่ต้องลืมตาเราเขาเห็นหมดแหละแต่ว่า
ท่านแก่มา
เสียงมันจะไม่ค่อยได้ยินเนี่ยจะไม่ active เหมือนกับพวกหนุ่มๆร่างนี้คงเป็นภาคที่ชราและ
ชราภาพมาก
เข้าถึงธรรมตามนี้ มีอะไรกันอีกพวกเธอ
ไม่มี
โอเคยัง
เอา
โอเคแล้วจ้ะ
สมุทรสาครอยู่แถวไหนอะ
สาธุ
สาธุเจ้าค่ะ
พระรามเออแถว
เซ็นทรัล
เซ็น
เพราะว่าบุญสัมพันธ์ถึงได้มาเจอกัน
สาธุเขาไปเรียกกันมาตามนี้
ครับ
อ่าเดี๋ยวมีงานอะไรก็คอยดูใน ในข่าวสารที่พวกนั้นก็มาร่วมงานกันตามนี้
ค่ะ ก็ ติดกดติดตามไปเรียบร้อยค่ะ
แล้วสาธุ
เดี๋ยวขอหลวงพ่อพรมน้ำมนต์ ขอจับ
สมองไม่ดี
สมองดี
ให้จะได้โล่งๆ
รับรับน้ำมนต์รับน้ำมนต์
อ่าสวดน้ำมนต์เนาะสาธุสาธุ
สาธุอาบุญบารมีใดที่หลวงพ่อทำมาให้พวกเธอทั้งหลายได้บุญได้บารมีหายเจ็บหายป่วยหายจากความยากจนพ้นจากอวิชชาพ้นจากภัยพิบัติโรคร้ายโรคระบาดให้พ้นให้หายไป วิญญาณร้ายให้หายไปมีแต่ความสุขความเจริญมีสติปัญญาบุญบารมีเต็มเปี่ยมอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ให้ได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยเถิดอ่าเรียบร้อย
อ่าสาธุสาธุนะ
สาธุเจ้าค่ะ
จ้ะ
มีโอกาสจะมาอีกนะเจ้าค่ะ
จะน้ำน้ำมนต์ตัวเองเอาไปนะน้ำมนต์เนาะ
ได้คำ
ได้แล้วค่ะ
ได้คำตอบ
โอเค
ไม่โยนเลย
แล้วอย่าไปฉีดยาอีกนะ
ค่ะ
อย่าห้ามฉีดอันตราย
วัคซีนใช่ไหมคะ วัควัคซีนใช่ไหม
ครับ
ไม่ฉีด
ใช่ห้ามฉีด
คือเขาบังคับให้ฉีดช่วงนั้นก็ต้องฉีดแต่ถ้าความเป็นจริงแล้วก็คือไม่อยาก
พอแล้วเอารีบไปกินน้ำมนต์ไปบอก
กินน้ำมนต์ล้างเนาะน้ำมนต์อ่ะไปเจอล้างกินน้ำมนต์
ไปบอกปู่เวทบอกว่าขอให้เป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ล้างพิษล้างภัยล้างโรคล้างยาทั้งหลายทั้งปวงสารปนเปื้อนในร่างกาย